รถทุกคันรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาดูรถสามารถวิดีโอคอลดูผ่านไลน์ได้ทุกคัน มีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัด หากไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกกรณี ติดต่อได้ที่ 0864234699 หรือแคปรูปรถที่สนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลย เร่งด่วนโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง รายละเอียดรถกดดูใต้คลิป